ไอ้เขาเบิร์ดนะจ้าผู้บ่าว
อุ๊ยอุ๊ยมีเสน่ห์มาก หนูเป็นคนชอบผู้ชายใส่รองเท้าผิดกิ่งอะ
ไปหาปลาผัวไป เพราะถ้าแม่ที่อ้าปากด้านนี่แหละมึงได้เลย
เฮ้ย
ตบ
ตบแม่ได้ป่ะ
ตบจังทีละขอโทษครับ
ไอ้บิวมึงโอเคเนาะ
โอเคครับใหญ่
เออถ้ามึงโอเค
แล้วมันไปให้ติปอ่ะ
ให้ติปชอบน่ารัก
ชอบร้องเพลง
ชอบน้อง
คิมิโนโตะ
คิมินาโตะนิโกริลาอาติการิกาเตโตไป
พี่บิวไม่ไหว พี่บิวจะช็อกแล้วบ่คิดว่าสิได้มาพอช็อตนี่ของบิวบองอะนะ
ผมย่านความสูงนี่ดิ